คุณผู้ชมครับมาดูในเรื่องของกีฬากันหน่อย โดยจังหวัดเชียงใหม่ครับมีการจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิ วอลเลย์บอลนะครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีครั้งที่ ยี่สิบสาม ครับการแข่งขันในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมเป็นรอบคัดเลือกของภาคเหนือครับนี่เลยครับคุณผู้ชมที่โรงพละศึกษาหนึ่งนะครับสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านเองเดินทางมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จัดโดยสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเทศบาลนครเชียงใหม่สถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ เปิดโอกาสให้เยาวชนนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซึ่งตอบสนองนโยบายของภาครัฐนะครับที่มีการส่งเสริมการขับเคลื่อนด้านกีฬาครับ
ทางนี้ค่ะก็มีสถานศึกษานะคะได้ส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสาม ทีมค่ะได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน แพร่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร อุตรดิตถ์ และสุโขทัยค่ะโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะได้แก่ประเภททีมชายจำนวน สิบสาม ทีมแข่งที่โรงพละศึกษาหนึ่งและประเภทหญิงค่ะอีก สิบ ทีมแข่งขันที่โรงพละศึกษาสามและได้รับการสนับสนุนบุคลากรนะคะเป็นคณะกรรมการตัดสินและเจ้าหน้าที่ประจำสนามจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งการแข่งขันค่ะก็จะจัดกันไปนะคะจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็ไปร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนด้วยได้ค่ะ
ครับ อืม